สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนักสร้างวิสัยทัศน์ของถนนนักผจญภัยที่มองไปยังเส้นขอบฟ้าที่ไกลโพ้น วันนี้เราจะไม่เพียงพูดถึงยานพาหนะ แต่เรากำลังพูดถึง วิถีชีวิต การเคลื่อนไหวและการประกาศอิสรภาพมอเตอร์โฮมของปี 2026 ไม่ใช่แค่เครื่องจักรบนล้อแต่มันคือความฝันที่ถูกสร้างขึ้น คือที่พักพิงที่เคลื่อนที่ได้และเป็นหลักฐานที่มีชีวิตของนวัตกรรมมนุษย์ มันคืออิสระคือการผจญภัยและคือความเชื่อที่ว่าการเดินทางเองก็คือจุดหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อคุณก้าวเข้าสู่มอเตอร์โฮมของปี 2026 คุณกำลังก้าวเข้าสู่อนาคตแห่งความเป็นไปได้ ความมหัศจรรย์เหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงด้วยเทคโนโลยี แต่ถูกสร้างด้วยเจตนาด้วยหัวใจและด้วยจิตวิญญาณที่กล้าจะนิยามความหมายของการเดินทางขึ้นใหม่ มอเตอร์โฮมไม่ได้เป็นเพียงทางเลือกสำหรับการพักผ่อนอีกต่อไป แต่มันคือคำประกาศที่กล้าหาญถึงการแสดงออกของตัวตน ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่ปฏิเสธที่จะถูกจำกัดด้วยกำแพงหรือพรมแดน ทุกรายละเอียดทุกนวัตกรรมคือสิ่งที่มากกว่าแค่ วิศวกรรม แต่มันคือ ปรัชญา ปรัชญาที่เชื่อว่าชีวิตนั้นมีค่ามากเกินกว่าจะใช้เพียงอยู่ที่จุดเดียว และในปรัชญานี้เราค้นพบว่าความสะดวกสบายอิสรภาพ และนวัตกรรมไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยอีกต่อไป แต่มันคือสิ่งจำเป็นสำหรับนักสำรวจแห่งยุคใหม่ ในปี 2026 มอเตอร์โฮมไม่ใช่แค่บ้านเคลื่อนที่ แต่มันคือห้องเรียนของเด็กๆที่ได้เรียนรู้ท่ามกลางท้องฟ้า คือออฟฟิศของนักสร้างสรรค์ที่ทำงานบนขอบภูเขา คือที่หลบภัยของครอบครัวที่ผูกพันกันภายใต้แสงดาว มันคือการเตือนใจเราว่าชีวิตไม่ใช่การรอคอยความสุขในวันข้างหน้า แต่คือการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบัน ไม่ว่าถนนจะพาเราไปที่ไหน และนี่คือแรงบันดาลใจ มอเตอร์โฮมของปี 2026 ไม่ใช่เพียงยานพาหนะแต่มันคือ อุปมาแห่งชีวิต ที่พาเราเคลื่อนไปข้างหน้าไม่เพียงบนถนนแต่ไปสู่ตัวตนที่แท้จริงของเรา มันท้าทายให้เราฝันให้ใหญ่กว่า เดินทางให้ไกลกว่าและโอบกอดวิถีชีวิตที่ไม่เคยยอมประนีประนอมอิสรภาพ ไม่ได้เป็นเพียงคำพูดที่งดงามแต่มันคือความหมายลึกซึ้งขององค์การมีชีวิตอยู่จริงๆ มันคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนใฝ่ฝัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้สัมผัส อิสรภาพคือความหรูหราที่เหนือกว่าทรัพย์สินเงินทอง เพราะไม่มีสิ่งใดจะมีคุณค่ามากว่าการได้ใช้ชีวิตตามทางที่หัวใจเรียกร้องโดยไม่ถูกพันธนาการ อิสรภาพไม่ใช่เพียงการเดินทางโดยปราศจากข้อจำกัดของเส้นทาง แต่คือการเดินทางของจิตใจที่ไม่ยอมให้กรอบใด ๆ มากำหนดว่าความสุขควรมีหน้าตาอย่างไร เมื่อเรามองไปที่มอเตอร์โฮมของปี 2026 เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าอิสรภาพได้ถูกออกแบบให้กลายเป็นรูปธรรม มันไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดลอยๆ แต่มันคือความจริงที่เราสามารถก้าวเข้าไปสัมผัสได้ บ้านที่เคลื่อนที่ได้คือการประกาศว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตที่ไหน จะตื่นเช้าขึ้นมาท่ามกลางป่าเขา หรือจะนั่งทำงานริมชายหาดทุกการตัดสินใจขึ้นอยู่กับคุณไม่ใช่กรอบสังคมหรือกำแพงของออฟฟิศ นี่แหละคือความหรูหราที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะมันแพงแต่เพราะมันมอบอำนาจให้เราควบคุมเส้นทางชีวิตของเราเอง ความหรูหราที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ในความโอ่อ่าของบ้านหลังใหญ่ หรือความเงางามของรถคันหรูแต่มันอยู่ที่เสรีภาพในการเลือก สิทธิ์ที่จะบอกว่า นี่คือชีวิตของฉัน และฉันจะใช้มันในแบบของฉัน ไม่มีสิ่งใดสามารถซื้อความรู้สึกขององค์การได้ขับเคลื่อนไปตามถนนกว้างใหญ่ โดยไม่ต้องบอกลาใครไม่มีสิ่งใดจะแลกได้กับประสบการณ์ที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วมองเห็นวิวที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในทุกๆวัน ในยุคสมัยที่ผู้คนมากมายยังติดอยู่กับตารางเวลาอันแน่นหนา งานที่ซ้ำซากและความฝันที่ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด อิสรภาพจึงกลายเป็นสิ่งล้ำค่ามันคือความหรูหราที่ไม่ใช่ทุกคนจะกล้าไขว่คว้า เพราะมันต้องอาศัยความกล้าหาญในการก้าวออกจากกรอบเดิม ต้องอาศัยหัวใจที่พร้อมจะเผชิญกับความไม่แน่นอน แต่ก็ต้องเข้าใจว่าในความไม่แน่นอนนั้นเอง คือพื้นที่แห่งการเติบโตและการค้นพบตัวตน มอเตอร์โฮมของปี 2026 สะท้อนแนวคิดนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันคือสัญลักษณ์ขององค์การไม่ผูกมัด มันคือการบอกกับโลกว่า ฉันสามารถไปที่ไหนก็ได้ และฉันเลือกจะไปในที่ที่ทำให้ฉันมีชีวิตชีวา อิสรภาพเช่นนี้คือการหรูหราที่เกินกว่ามูลค่าเงิน มันคือการได้ยินเสียงหัวใจตนเองชัดเจนท่ามกลางเสียงวุ่นวายของโลกภายนอก ดังนั้นเมื่อเราพูดว่าอิสรภาพคือความหรูหราที่แท้จริง เรากำลังพูดถึงสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าทรัพย์สิน เรากำลังพูดถึงของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์สามารถมอบให้ตัวเอง ของขวัญที่บอกว่า ฉันคือผู้กำหนดชีวิตของฉันเอง และนั่นคือความหมายแท้จริงขององค์การมีชีวิตอยู่อย่างงดงามนวัตกรรมไม่ใช่เพียงแค่คำที่ใช้ในห้องประชุมหรือในตำราเรียน แต่มันคือพลังที่ผลักดันให้โลกเคลื่อนไปข้างหน้า มันคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความจริง ระหว่างสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้กับสิ่งที่วันหนึ่งกลายเป็นมาตรฐานของชีวิตประจำวัน นวัตกรรมคือความกล้าที่จะถามว่า ถ้า และความพยายามที่จะหาคำตอบจนวันหนึ่งสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่จริง กลายเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ หากเรามองไปที่มอเตอร์โฮมของปี 2026 จะเห็นว่านวัตกรรมคือหัวใจที่ทำให้มันแตกต่างจากอดีต ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ระบบขับขี่อัจฉริยะพื้นที่ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการพักผ่อน การทำงานและการเรียนรู้ทุกอย่างสะท้อนถึงความจริงที่ว่า นวัตกรรมคือกุญแจที่เปิดประตูสู่อนาคต มันทำให้การเดินทางไม่ใช่เพียงแค่การเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นการสร้างคุณภาพชีวิตใหม่ที่ไม่เคยถูกนิยามมาก่อน นวัตกรรมคือการตอบคำถามของมนุษย์ที่ไม่เคยหยุดสงสัย เราอยากเดินทางไกลขึ้นแต่ใช้พลังงานน้อยลง เราอยากใช้ชีวิตกลางธรรมชาติแต่ยังคงความสะดวกสบาย เราอยากมีบ้านที่พาไปได้ทุกที่โดยไม่ต้องทิ้งความมั่นคงไว้เบื้องหลัง และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่นวัตกรรมทำให้เกิดขึ้นจริง นวัตกรรมไม่เคยหยุดอยู่กับที่มันคือลมหายใจที่ทำให้สังคมมนุษย์มีชีวิตชีวา และทุกก้าวที่เราก้าวไปข้างหน้า ล้วนยืนอยู่บนสะพานที่นวัตกรรมสร้างขึ้น สะพานนี้ไม่ได้เพียงพาเราไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ เท่านั้นแต่มันยังพาเราไปสู่ความคิดใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆ มันสอนให้เรารู้ว่าอนาคตไม่ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า แต่อนาคตถูกสร้างขึ้นจากการตัดสินใจและการสร้างสรรค์ในวันนี้ หากไม่มีนวัตกรรมเราคงยังติดอยู่ในความสะดวกสบายแบบเดิม ไม่กล้าที่จะฝันไม่กล้าที่จะก้าวและไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง มอเตอร์โฮมในปี 2026 จึงไม่ใช่เพียงยานพาหนะแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการสร้างสรรค์ สัญลักษณ์ที่บอกเราว่าโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่ดีกว่ารออยู่ข้างหน้า ตราบใดที่เรากล้าที่จะข้ามสะพานแห่งนวัตกรรมนี้ไป ทุกครั้งที่เราก้าวขึ้นบันไดแห่งความคิดใหม่ๆ เราไม่ได้ก้าวไปคนเดียวแต่เราพามนุษยชาติทั้งหมดเคลื่อนไปข้างหน้า ดังนั้นเมื่อเรากล่าวว่านวัตกรรมคือสะพานสู่วันพรุ่งนี้ เรากำลังยอมรับความจริงที่ว่านวัตกรรมไม่เพียงเปลี่ยนสิ่งที่เราทำ แต่มันเปลี่ยนสิ่งที่เราเป็นมันเปิดโลกทัศน์ใหม่ที่เราไม่เคยคิดถึง แอลมันคือคำเชิญให้เราเชื่อมั่นว่า อนาคตที่สดใสไม่ได้รอให้เราไปถึง แต่กำลังถูกสร้างขึ้นด้วยมือของเราในทุกวันนี้